คดีบ้านโคกตาดศาลมีคำสั่งเลื่อนบังคับคดีออกไปอีก 3 เดือน ชาวบ้านเตรียมรื้อฟื้นคดีขึ้นใหม่ ล่าสุดเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องพิจารณาคดี 4 ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้พิพากษาออกนั่งบัลลังก์เพื่อไต่สวนคำร้องคดีบุกรุกที่สาธารณะป่าโคกตาด ตามที่ชาวบ้านตำบลป่าเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 9 รายได้ยื่นคำร้องของดการบังคับคดี เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากปัญหาการออกหนังสือสำคัญที่หลวงที่ปช 159 เมื่อปี 2541 เนื้อที่ประมาณ 1,977 ไร่ ศาลจึงมีคำสั่งเลื่อนชะลอการบังคับคดีออกไปอีก จนกว่าจะถึงวันที่ 25 เมษายน 2565 ก็เป็นเวลารวมทั้งสิ้น 3 เดือน ซึ่งผู้ฟ้องร้องคดีนี้ก็ไม่ขัดข้อง เนื่องจากคดีดังกล่าวนั้นได้ตัดสินคดีจนถึงที่สุดไปแล้ว และตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการบังคับคดี ที่ทางอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กำลังเตรียมการที่จะบังคับคดีให้ชาวบ้านออกจากที่ดินดังกล่าว แต่ต่อมาชาวบ้านได้พบหลักฐานใหม่เพิ่มเติม โดยพบว่าการออกหนังสือสำคัญที่หลวงที่ 159 เมื่อปี 2541 นั้น ที่ดังกล่าวพบข้อพิรุธหลายประการ จึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านนั้นได้นำความไปร้องทุกข์แจ้งความเพื่อรื้อฟื้นคดีใหม่ โดยชาวบ้านพบว่าการออกหนังสือสำคัญที่ดินดังกล่าว หรือนสรที่ 159 นั้น เขตแดนได้ออกไปจากแนวเขตที่สาธารณประโยชน์ ป่าโคกตาดตามเดิม ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยปี 2469 และได้ขึ้นทะเบียนที่สาธารณประโยชน์ป่าโคกตาดจำนวนถึง 10,000 ไร่กำหนดทิศทางชัดเจน และต่อมาในการออกหนังสือแปลง 159 นี้ในปี 2541 ผลปรากฏว่าไปทับที่ดินทำกินของชาวบ้านขณะนี้ชาวบ้านก็กำลังร้องทุกข์รวบรวมหลักฐานเพื่อไปขอรื้อฟื้นคดีนี้ใหม่ ล่าสุดนะครับ ชาวบ้านได้รับหนังสือจากกรมที่ดิน ตามที่ชาวบ้านได้ร้องเรียนเพิ่มเติม เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับรังวัดการออกหนังสือสำคัญนสรเลขที่ 159 นี้ เกี่ยวกับการออกหนังสือนะครับสาธารณที่สาธารณประโยชน์หมายเลข 159 และขอให้มีการเพิกถอนหนังสือสำคัญ หมายเลข 159 นี้ออกไปพร้อมขอให้มีการตรวจสอบใหม่นะครับ ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนส3หรือนส3กหากพบว่าโฉนดที่ดินหรือนส3ของใครแปลงใดที่ไหนนะครับ ที่ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือออกไปทับซ้อนกับที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงป่าโคกตาด 10,000 ไร่นี้ ให้สั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ด้วย ทีมข่าวบกเพชรบูรณ์ไพรวันน้ำหนาวรายงาน